Samsung Z Fold 5 ล่าสุดสเปคพร้อมวันวางขายนะครับ Z Fold 5 หรือ Z Fold 5 นี่แหละครับ Samsung นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตกันนะครับสำหรับ Samsung Z Fold 5 นี่นะครับเกี่ยวกับเรื่องกล้องและก็เรื่องชิปต่างๆนะครับคร่าวๆนะครับสำหรับคุณที่กำลังเล็ง Samsung Z Fold 5 อยู่นะครับวันนี้สเปคเรื่องกล้องนะครับมีข่าวมาอัปเดตกันนะครับก็คือ Main Camera นี่เขาบอกว่าจะได้ 108 เมกะพิกเซลเลยนะครับส่วน Telephoto นะครับ 64 เมกะพิกเซลนะครับแล้วก็ Ultra Wide นะครับ 12 เมกะพิกเซลเลยนะครับแต่ที่แจ๋วก็คือมันจะมี S Pen Holder ด้วยนะครับแปลว่ามีปากกาให้คุณใช้ด้วยนะครับสำหรับคุณที่ชอบเขียนชอบอะไรพวกนี้นะครับและก็แน่นอนนะครับเรื่องชิปนี่เขาบอกว่ามันควรที่จะดีขึ้นซึ่งตอนนี้ก็คาดเดากันว่าอย่างน้อยน่าจะเป็นชิปนะครับ Snap 8 Gen 2 นะครับและแน่นอนนะครับพอเป็นชิปตัวนี้แล้วมันจะต้องเร็วกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ CPU หรือ GPU ก็แล้วแต่เร็วกว่ารุ่น 4 แน่นอนนะครับรุ่น 5 นี่นะครับส่วนน้ำหนักนะครับเขาก็คาดเดาว่าน่าจะหนักประมาณ 275 กรัมนะครับและความหนานี่ก็อาจจะอยู่แค่เพียง 6.5 มิลแค่นั้นเองถือว่าบางใช้ได้เลยนะฮะกำลังพอดีนะครับกำลังใช้ถือสะดวกและก็ไม่หนาเกินนะครับอีกอันหนึ่งก็คือการ improve เรื่องกันน้ำนะครับ waterproof นะครับก็จะเป็น IPX8 นะครับ waterproof ซึ่งถือว่ากันน้ำได้ดีทีเดียวแต่ว่าหลายคนนะฮะคิดว่ามันกันได้แล้วก็แบบเอาไปถ่ายในน้ำอะไรเงี้ยไปว่ายน้ำไปถ่ายในน้ำหรือว่านอนเล่นในอ่างน้ำอยู่ไปจุ่มในน้ำด้วยอะไรเงี้ยมันอาจจะกันได้แวบๆนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาบอกกันน้ำได้เมตรหนึ่ง30 นาทีหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้ไม่แนะนำนะครับ ก็คนที่กำลังรออยู่นะครับวันนี้ก็เป็นสเปคคร่าวๆมาเร็วไปเร็วนะครับคุณคิดว่าสนใจอยากจะซื้อไหมนะครับแล้วก็ถ้าคุณที่ชอบเกี่ยวกับการถ่ายรูปนะครับโดยใช้มือถือนะครับถ่ายรูปตัดต่อเทคนิคอะไรพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะถ่ายรูปอาหารนะครับเรามี playlist อยู่ที่ช่องนี้เยอะแยะมากมายไปหมดเลยลองเข้ามาเลือกดูเจาะดูเฉพาะสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณสนใจนะฮะแชร์กันเข้ามาด้วยนะครับว่าคุณคิดอย่างไรนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ด้วยง่ายๆนิดเดียวนะครับกดติ้งเดียวเองนะครับ ไม่เสียตังค์นะครับกดไลค์ <laughs> ก็ฝากไว้ด้วยนะครับที่นี่วันนี้ขอบคุณมากครับ Buddy Creation ครับสวัสดีครับ
I've been thinking, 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 thinking about you. 아무리 고개 흔들어도 난 네 생각만 하고 있을 뿐. 아무리 딴짓 해봐도 난 너의 목소리만 들릴 뿐.